เรื่องลับมาก
No censor.
คือปกติแล้วคนก็ถามว่าเออทำไมคอมเมนต์เนี่ยไม่ค่อยได้อ่านหรือเปล่าหรือว่าอ่านแต่ไม่ฟังหรือยังไงก็แล้วแต่ไม่เคยตอบไม่มีแอดมินตอบนะล่าสุดนะฮะในโพสต์ Facebook ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้เปิดคอมเมนต์ไว้อันนี้คนก็เข้าไปนิ้วคีย์บอร์ดเกรียนต่างๆก็สนุกมือส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบไปให้กำลังใจนะอาจารย์อันนั้นเอามีแต่แบบแซะแขวะหยอกล้อ <laughs> แบบตามสไตล์
ตอบอย่างนี้นะ เพจของเราเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะเปิด
อืม
Public หรือ Private
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าหากเราไม่อยากที่จะให้อะไรมารบกวนใจ เราก็ใช้เป็น private ก็แล้วกันอย่างพี่เนี่ยเป็น
อืม
private
อันนั้น Facebook ส่วนตัวของอาจารย์น่ะของนายกเป็น
นะคะ
Facebook Page แต่เลือกจะปิดและเปิดคอมเมนต์ได้ไงถูกต้อง
นั่นไงคือถือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ใครกวนใจเราก็เป็น private นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นของพี่เนี่ยเข้ามาพันคนพี่จะไม่ใช่ร้อยนะใช่พันคน
อืมอืมอืม
จะมีคนที่พูดเชิงลบไม่ถึงสิบคน
ครับ
ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยเป็นเชิงบวกเพราะว่าเป็นเพื่อนที่เป็นพวกเดียวกับเรา แต่ถ้าเราอยากจะเปิด Public สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำที่เราจะต้องทำก็คือทำใจ นะครับเพราะอะไรตอบ คนชมไม่ค่อยพูดแต่คนติคนด่าจะขยันพูดท็อปนะครับ
อ่า
สมมติว่าจะมีคนชมว่าท็อปเก่งเนี่ยคนที่จะพูดอย่างเงี้ยไม่เยอะ
ครับ
แต่ถ้าคนจะบอกว่าท็อปไม่เอาไหนเนี่ยจะเยอะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเพจของนายกเป็น Public ปั๊บ คนที่ชมก็เข้าไปนิดหน่อยแต่คนที่ด่าจะเข้าไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเมื่อตัดสินใจเปิด
ครับ
Public ต้องทำใจโดยยึดหลักตามที่เขาสอนกันเอาไว้ตอบจำให้ดีนะตอบต้องทำด้วยนะ
อืม
กระแทกมาอย่าให้กระทบ
อืม
เข้าใจไหมคะ กระแทกมาอย่าให้กระทบแกว่าจะอยากจะด่าอยากจะว่าอะไรคือการกระแทก แต่ถ้าเราไม่รับเอามามันก็ไม่กระทบค่ะถูกไหมคะ
ครับ อืม แต่ล่าสุดตอนนี้ผมไปเช็คดูเนี่ยใน Facebook ของประยุทธ์จันทร์โอชา Official เนี่ยนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> กลับมาปิดแล้ว
ก็แสดงว่าไม่อยากฟัง ไม่มันคือบางทีเราก็อยากจะสบายใจอะตอบในเมื่อคนมันหาเรื่องขนาดนี้
แอดมิน อ่า ครับ
พี่เองที่พี่เปิดเปิด private ไม่เปิด public เพราะพี่อยากสบายใจ
อืม
พี่อยากจะทำงานอย่างมีกำลังใจพี่ไม่อยากให้คนมากวนใจตรงนี้นะคะแต่ทีนี้ถ้าคนเราจะเปิด
ครับ
public เนี่ยพี่บอกได้เลยนะกระแทกมาอย่าให้กระทบคืออยากจะพูดให้ปากฉีกถึงหูพูดไปเลย เอาที่ตามที่สบายใจกันแล้วกันแต่ฉันไม่สนใจคำพูดของเธอ
อืม
มันก็ทำได้เช่นนั้นนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เป็นจากปัญหาปากท้องของผู้คนหรือเปล่าอาจารย์อย่างชาวโซเชียลทั้งหลายเนี่ยโลกออนไลน์เนี่ยไวมากเวลาจะโพสต์เนี่ยก็มันแค่นิ้วไงมือถืออยู่กับมือทุกคนจะกลัวอะไรพอเพจอ่าเหมือนกับตัว Facebook เนี่ยขึ้นเด้งขึ้นมาปุ๊บก็เข้าไปดูเขาก็กดคอมเมนต์กันสนุกสนุกมือเลย
ก็อย่างที่พี่บอกไงคนเรามันต้องมองครบทุกมิติ
อ่า
คือคนหลายๆคนเนี่ยที่เขาพูดอะนะ มันไม่มีอะไรที่เลวร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีอะไรที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ อืม
อะไรที่ดีเราก็ชมกันบ้าง อะไรที่ไม่ดีเราก็ติเพื่อก่อ แนะนำทำไมต้องแซะทำไมต้องด่าทำไมต้องว่า
อืม อืม
ต๊อบรู้ไหมทำไมพี่ไม่ชอบโต้วาที
ครับ
หลังอะไรคนอาจจะบอกพี่ชอบพี่เป็นคนพูดเก่งแต่พี่ไม่ชอบโต้วาที
ไม่ชอบโต้วาทีเหตุผลอาจารย์ก็ดีนะแต่ละอย่างก็ทันดูนะ
แต่ถ้าคนเขาสู้เหตุผลพี่ไม่ได้เขาเล่นตัวบุคคล
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ่า
สมมติถ้าเกิดต๊อบพูดดีแล้วเขาเถียงต๊อบไม่ได้นะเขาจะบอกไปทำตัวให้สูงมาก่อนเหอะเกี่ยวอะไรกับที่กูพูดเนี่ย
ครับ อ่า ครับ <laughs> อ่า
ถูกไหม เอออย่างพี่นั้นถ้าคนเถียงพี่ไม่ไหวนะ ไปจัดการเรื่องเพศให้เรียบร้อยก่อนยังสับสนทางเพศอยู่ไม่ต้องมาพูดื
อ ม
ทำไมมึงไม่สู้กับเหตุผลกูล่ะ
อืมอืม
ฮะ
ไปบูลลี่เรื่องอื่นละตัวบุคคล
ไปบูลลี่เรื่องอื่นพูดเรื่องตัวเตี้ยบ้างพูดอ้วนบ้างพูดหัวล้านบ้างอะไรแล้วแต่คนนะนะ
ครับ อืมอืม
บางคนเขาดำเขาก็โดนเล่นดำบางคนเขาเตี้ยเขาก็โดนเล่นเตี้ยบางคนก็หัวล้านก็โดนเรื่องหัวล้านบางคนเป็นกระเทยก็โดนเรื่องกระเทย
เหมือนอยู่อยู่ที่การมองนะอย่างที่เราดูดาราอย่างเงี้ยพระเอกนางเอกเนี่ยคนนู้นบอกสวย แต่ไม่ชอบอะก็บอกไม่สวย
ใช่หาที่ติจนได้จะบอกให้รู้ด้วย
เอออ่าจมูกเบี้ยวบ้างปากเบี้ยวบ้าง
พี่ถึงไม่ชอบโต้วาทีไง เพราะถ้าเป็นการพิปรายมันไม่ได้เถียงกันมันไม่ได้หักล้างกันพี่ยินดีอภิปราย
อืม อ่า
แต่พอโต้วาทีเนี่ยถ้าเกิดพี่พูดไปแล้วเขาไม่สามารถหักล้างเหตุผลพี่ได้ เขาเล่นตัวพี่เลย
อืมอ่ะอย่างนี้ผมถามก่อนถ้าคนที่มี Facebook Fanpage โดยเฉพาะบุคคลสาธารณะอย่างนายกรัฐมนตรีเนี่ย อ่าควรจะเปิดช่องทางให้ผู้คนเนี่ยจะโซเชียลออฟไลน์ออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ยเข้าไปเข้าไปให้ข้อเสนอแนะได้ไหมเช่นน้ำมันแพงข้าวถูกคุณจะแก้ปัญหาอย่างไร
ก็เปิดแต่เราอย่างที่บอกอะเราเลือกสิคะ
อืม
อะไรที่เป็นการติเพื่อก่ออะไรเป็นการนำเสนออะไรเป็นการขอร้องนำมาพิจารณาแต่อะไรเป็นคำด่าที่ไร้สาระ
อืม
ถูกไหมคะอ่ะอย่างถ้าเกิดพี่พูดไปนะถ้ามีคนบอกอาจารย์มองมุมนี้ไหมอาจารย์เอ่อคิดว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้พี่จะฟัง
ครับ
แต่ถ้าเกิดอีกระเทยควายพี่ไม่อ่านแล้ว
<laughs>
มันไม่ใช่แล้วไงตอบมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมานั่งเถียงกัน
อ่า อืม
โอ้พี่โดนเยอะเรื่องนี้แต่พี่ไม่เคยใส่ใจ
แต่ว่าอาจจะได้ได้ประเด็นมาจากที่นายกรัฐมนตรีไปลงพื้นที่ที่กระบี่มั้งใส่เสื้ออ่าผ้าลายขอ
ซึ่งตรงนี้บางคนก็ไปบอกโอ้โหเป็นเสื้อต่างชาติราคาตั้งสี่หมื่น
อ่า
ทั้งทั้งที่เป็น ฝีพระหัตถ์ของเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเห็นไหม
อ่า ครับ อืม
ข้อมูลก็ไม่ดีพอก็ยังอุตส่าห์เอามาพูดอีก
อืมนี่นะแล้วไปยืนโพสท่าไปเตะรูปถ่ายเนี่ยทำไมไม่จะออกทีดูสิอยู่มาเจ็ดปีแปดปีแล้วนะดูสิยังมายืนยิ้มอีกนั่นอีก <laughs> จะมีคนไปทำเป็นมีมนะอาจารย์
นี่ เรื่องที่ท่านอยู่ห้าปีนั้นท่านอยู่ในฐานะคสช.ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ท่านอยู่สองปีนี้ท่านไม่ได้สืบทอดอำนาจอะไรนะท่านมาจากการเลือกตั้งนะคะ
อืมอืมอืมอ่า
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีวันทำงานมันก็มีวันพักผ่อนมันก็มีวันที่เหนื่อยที่เครียดมันก็มีวันสนุกบ้างไหม
ครับ
ท็อปสมมติท็อปต้องทำงานอยู่ที่ท็อปทีวีแต่เมื่อไหร่ก็ตามท็อปไปสนุกเขาบอกนี่ท็อปทีวีนี่ยังแก้ปัญหาประเทศชาติได้ไม่หมดเลยนะยังทำข่าวเยอะแยะอีท็อปไปสนุกได้ไง
อ๋อ ใช่ใช่ เอ่อได้ไงอยู่กับข่าวข่าวต้องซีเรียสจริงจังต้องนั่งอ่านข่าวหน้าเคร่งขรึม
ท็อปจะทำต่อไหม
ใช่ไหม
ท็อปจะทำต่อไหมเพื่อท็อปลาออกแน่นอนเลย
<laughs> เราออกแล้วล่ะโดนกดดัน
ใช่ไหม
ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งสมัยที่พี่ยังสอนหนังสืออยู่นะพี่ไม่บอกว่าสอนที่ไหนนะครับ
อืม อืมอืม
จัดงานปีใหม่ ในเวลานั้นก็มีเด็กจำนวนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอียงไปทางคอมมิวนิสต์
อ่าฮะ
เขามาเล่นเพลงอยู่บนเวทีต๊อบรู้ไหมเขาเล่นเพลงอะไร เธอสุขอยู่ได้อย่างไร พี่บอกเลยว่า เวลานี้งานปีใหม่เขาอยากมีความสุขเธอมาร้องเพลงนี้ทำไมเนี่ย
อืม เธอสุขอยู่ได้อย่างไร เนื้อเนื้อเนื้อเพลงยังไงอาจารย์
คล้ายๆเขาจะบอกว่า เนื้อเพลงก็คือคนกำลังยากไร้คนกำลังเดือดร้อนทำไมถึงจะมามีความสุข
อ๋อ อ่า
มันเป็นแนวทางของคอมมิวนิสต์ไงในการที่จะบอกว่าในขณะที่ยังมีคนยากไร้ด้อยโอกาสอยู่เยอะแยะมากมายคนอื่นไม่ควรจะเริงร่ากับชีวิต
ครับ อ่า อ่า
ซึ่งตามหลักถ้าเป็นเสรีนิยมก็คือแล้วแต่ว่าใครสะสมทรัพย์สินได้แค่ไหนอย่างไร
ครับ
คนทุกข์ยากก็มีคนพอมีพอกินก็มีคนเหลือเฟือมันก็มีใช่ไหมคะทีนี้ในวันนั้นเนี่ยเป็นงานปีใหม่อ่ะ
อืม
ต๊อบควรจะตั้งคำถามกับคนกำลังสนุกกับงานปีใหม่ว่าเธอสุขอยู่ได้อย่างไรไหมล่ะ
อืม ใช่ มันเป็นงานรื่นเริงอะนะ
เออ
ในช่วงแค่ไม่กี่วัน
ตกลงจะให้นายกท่านลงไปกระบี่แล้วก็ทำหน้าเครียดไปถึงก็มีแต่ปัญหาเป็นไงบ้างยากจนแค่ไหนเนี่ยเออน้ำท่วมบ้างมาหากินได้บ้างไหมใครตกงานบ้างเอาแค่นั้นเหรอท่านจะไปยืนชิวๆอยู่ที่ ริมหาดริมทะเลบ้างนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นนายกขาถ้าเกิดท่านเขาเรียกร้องท่านอย่างนั้นท่านออกเถอะค่ะชีวิตท่านจะได้อายุยืน
อืมแต่อย่างนี้ต้องไปถามคนที่กำลังถ่ายรูปนายกแล้วเอาไปลงนะอาจารย์ต้องถามมาว่าภาพนี้ลงดีไม่ดีแล้วจริงๆเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าลงเนี่ยดูนะอีกฝั่งหนึ่งที่เขาแบบชังนายกหรือแบบไม่ชอบขี้หน้าอย่างนี้นะก็คงจะด่าเต็มที่
ก็อยู่ที่แคร์หรือไม่แคร์ไง
อ่า
ถ้าเราทำแล้วเราไม่แคร์ก็ทำไปเราปรารถนาจะทำอ่ะ
นี่แหละฮะการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อออฟไลน์ก็สื่อออนไลน์มันก็มีทางของมันไปแต่ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีทัศนคติอย่างไรต่อคนที่เป็นเจ้าของโพสต์ Facebook นั้นๆ
ดอบสมมติว่าคนทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแล้วซีเรียสมากนะ แล้วกลับไปบ้านนะอยู่บนโต๊ะกินข้าวก็ซีเรียสนะ
อืม
ขึ้นนอนบนเตียงจะดับไฟก็ยังซีเรียสนะถามใครอยากอยู่ด้วย
เออถ้ามีอะไรกันก็ซีเรียสอย่างเงี้ยทำไง
โอ้ พี่ไม่อยู่ด้วยหรอก คนเรามันต้องมีเวลาแห่งความสนุกมันต้องมีเวลาของการยิ้มแย้มแจ่มใสดูหนังสนุกดูละครสนุกกินข้าวอร่อย
อ่า อื
หรือถ้าเกิดเราทำงานแล้วประเทศชาติมีปัญหา ห้ามกินข้าวอร่อย ห้ามดูทีวีให้สนุก ห้ามร้องเพลง เอางั้นเหรอ
พอพอเดี๋ยวจะเครียดไปมากกว่านี้อาจารย์พอแล้วพอแล้ว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะพอแล้ววันนี้กันสนุกหอมปากหอมคอนะได้เห็นมุมมองที่เรียกว่าคมแล้วก็ได้รับความรู้ในเรื่องของอดีตแล้วก็ปัจจุบันมาจากหลากหลายเจเนอเรชันผ่านอาจารย์เสรีแล้วนะครับแต่ก่อนจาก